อุ้ยกุ้งเต็มหลังครับ กุ้งเต็มหลังกุ้งเต็มหลังเลยล่ะ โอ้ โอ้เขาอยู่ด้วยนี่ มาครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราก็จะพามาหากินเหมือนเดิมครับมากับทีมงานลูกอีสานนี่แหละครับเหมือนเดิมครับทีมงานหากินเรา อ่าบ่าวช้างก็จะใส่รอบนะครับใส่รอบกุ้งครับนี่ครับรอบกุ้งเราได้เตรียมมาแล้วนี่วางไว้นี่แหละครับ ส่วนเหยื่อของเราก็จะเป็น อาหารปลาดุกครับนี่ครับหัวอาหารปลาดุกแล้วก็ผสมความหัวหอมหวนด้วยกะปิครับนี่ครับ ผสมความหอมหวนด้วยกะปิครับนี่ครับสุดยอดครับอ่าไปดูครับว่า ผลงานของเราจะเป็นเช่นไรครับ นี่ครับของเรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหยื่อตุ้มเหยื่อของเราครับมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะใส่รอบแล้วครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่าทีนี้เราไปใส่รอบครับเอาไปดูตอนว่าตอนได้เลยครับว่าผลงานของเราจะได้ไหมจะได้กุ้งหรือจะได้ปลาหรือเปล่าครับไปดูครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เขาสิมายามรอบกุ้งนะครับนี่ครับ ท่านนี้ว่างไว้ ว่างไว้นี่เลี้ยงไปนี่เลย เลี้ยงไปนี่เอา เอาทีมงานทีมงานขึ้นไปแล้ว เอายามเบิ้งครับว่า หมานไหมโอ้แต่เหงื่อเหลือเหลือด้วยนี่เหงื่อเหลืออยู่ โอ้ยกุ้งเขาครับกุ้งเขา กุ้งเขาครับปลาบูใสตัวหนึ่ง กุ้งเขาปลาบูใสตัวหนึ่ง โอ้ยกุ้งเต็มหลังครับ กุ้งเต็มหลังกุ้งเต็มหลังเลยหลังนี่นี่เรียบร้อยครับหลังแรกผ่านไป ไปครับไปหลังต่อไปครับ ว่ายว่าย คือห่างแล้วรอบอ่ะ โอ้ยรอบห้าง เอาหลังที่สาม กุ้งบ่ค่อยได้วะ ได้ปลาบูทอง ได้ปลาบูทองครับพี่น้อง ถามแล้ว อู้ มาอยู่ครับมาอยู่ครับสองเต็มปลาบู ปลาบูสองแต้ม หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย สุดท้ายโอ้ยเงี้ยเหลืออีกแล้ว ฮึบ โอ้ โอ้เขาอยู่ด้วยนี่ เขาสองเขาสอง โอเคครับ เขาสองแต้มสองตัว โอเคครับพี่น้องมันมัน อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เขาสิมายามรอบกุ้งนะครับนี่ครับ ท่านได้ว่างไว้ ว่างไว้นี่เลี้ยงไปนี่เลย เลี้ยงไปนี่เอา มาทีมงานทีมงานขึ้นไปแล้ว เอายามเบิ้งครับว่า หมานไหมโอ้แต่เหงื่อเหลือเหลือด้วยนี่เหงื่อเหลืออยู่ โอ้ยกุ้งเขาครับกุ้งเขา กุ้งเขาครับปลาบูใสตัวหนึ่ง กุ้งเขาปลาบูใสตัวหนึ่ง